พอเสร็จแล้วใช่ไหม อาจารย์เดี๋ยวเราขึ้นรถคันเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ ขับรถ ใครวะโอ้มันมัน
เฮ้ย
ฆ่าหัวครับถ้าเราฆ่าได้เราจะได้เจ็ดพันมีอาจารย์เห็นรถเห็นรถคันนี้ไหม
เออเออ
อาจารย์อาจารย์ขับเลยแล้วก็กลับไปอพาร์ตเมนต์
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วหัวมาแล้วเว้ยหนึ่ง
ตาม จำ ไปเลยไปเลย จำทางไปอพาร์ตเมนต์ได้อยู่ใช่ไหมครับ
mark mark mark
เดี๋ยวเดี๋ยวผม mark ให้แล้วกันโอเคไปผม mark ให้
mark ยัง mark ยัง
mark ละ อาจารย์เห็นในแผนที่ไหม เฮ้ยไม่ใช่นี่นี่มันอยู่นี่นี่นี่อาจารย์เห็นอาจารย์เห็นในแผนที่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคนั่นแหละไปตามจุดม่วงเลยครับ ใครให้ fuck you วะ โคตรเกลียด
<laughs>
fuck you พอเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เข้าไปสร้างห้องเด้อแล้วก็เป็น host นะเราเป็นเป็นหัวห้องเองนะ แล้วผมก็จะเข้าไปจอยอาจารย์เอง คนเยอะเหมือนกันเนี่ยไปดูโอ้โหคนแม่งเพียบเลยอาจารย์
คนยังเยอะก็ถึงบอกไง เดินสี่ห้าไม่ได้แม่งยิงตายยิงตาย
มันสองห้าเนี่ย มีในห้องนี้มีวันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้ามีสามสิบสองคนน่ะ
ยิงกันมุ่นน่ะ เดินสี่ห้าไม่ได้อะ
โหดแล้ว โหดแรงแม่ง ในห้องมีแรงมากสุดร้อยสี่สิบห้าป้าสิบหก ชื่ออะไรแอมดิโซแอมดิโซสามสี่ห้า โอ้มันอยู่กิวนี่หว่า มันมีกิวให้อยู่ด้วย แล้ว เราโคตรไก่ผมเรียกแค่สิบเจ็ดเอง
นี่อะไรหกหรือเจ็ดเอง
ในห้องนี้มี โอ้ อาจารย์เต้ยหก
หกอืม
อาจารย์เต้ยแปดแล้วแปดแปดครับอาจารย์เต้ยแปดแล้ว
อ่าเอาแปดแล้วเนี่ยอ่ะ
อืมขึ้นโคตรเร็ว เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้วันนึงก็ขึ้น เอ้าไหนมันบอกว่าเลเวลสิบสองเพิ่งจะเล่นไฮได้วะ ไม่เห็นเกี่ยวนะ นี่อาจารย์ก็เลเวลแปดอาจารย์ก็เล่นก็เล่นไฮได้
ใช่
เออในทุกมันบอกว่าต้องเลเวลสิบสองวะ ไปเข้าห้องเลยครับ เดี๋ยวผมรออยู่ข้างนอกดีกว่า อาจารย์เข้าไปสร้างห้องเดี๋ยวผมจะเข้าไปตาม
Enter อันแรกอันแรกเรื่องอันแรกใช่ไหม Enter with Navy อะไรเฟนข่าวใช่ไหม
ใช่ครับ
อันแรกเลยนะ
เลือกกันแล้วกันใช่ครับใช่ครับ อืมใช่ใช่มันจะชวนอาจารย์จะชวนเข้าผมเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ด้วยถ้าอย่างเงี้ย เข้าไปด้วยกัน นี่อาจารย์ก็สร้างห้องได้เลยครับ นี่ไงคุณอาจารย์ตัวตัวกระพริบอยู่ เข้าไปตรงแผนที่เนี่ยครับเอ้ยเข้าไปตรงคอมหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นี่แหละเออเขาบอกเข้าไปตรงนั้นแหละ ให้เราเป็นเป็น host เองนะครับ
โอเคมันกำลังเดินไปอะไรของมันอะ
อืมภารกิจใช่ภารภารกิจนี้เลือกเป็น
คุยโทรศัพท์มั้งเนี่ย
hard เลยนะครับอาจารย์
ฮาร์ดใช่ไหม
ว่าใช่เพราะว่าภารกิจมันจะให้เงินเราคูณศูนย์จุดเท่าไหร่ศูนย์จุดห้าเท่าไหร่สักอย่างเนี่ย
โอเคหนึ่งจุดสองห้า
เอา hard ใช่ใช่ใช่นั่นแหละครับเยอะ
คอน confirm ไหมนะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปจอยละ อาจารย์ยังอยู่ในในหน้าสร้างห้องยัง
อ่าอยู่ละอยู่ละทำอะไร
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปจอยแป๊บนึง private เข้าเข้าร่วม yes ผมเข้ามาแล้ว
มาละ มาละให้ละ
รอมัน installing ครับหนึ่ง โอเคเนี่ยเนี่ยมันมันจะมีเดี๋ยวผมซื้อลูกซื้อลูกปืนซื้ออะไรให้หมดก่อน โอเค หมดละ
เพนะ
โอเคครับกดเพย์ไปเลย เดี๋ยวผมเราเล่นตามเล่นตำแหน่งเดิมเนาะอาจารย์เดี๋ยว
เออเออได้
ถ้ามีเวลาเยอะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาเป็นมือสว่านคอยเจาะ
เออเออได้ได้ได้
ตู้เซฟอะไรครับเพราะว่ามันเจาะยากมันก็เจาะไม่ยากเท่าไหร่หรอกมันเจาะง่ายอยู่ ใส่คำว่านี่ ผมแต่งผมผมแต่งตัวคืออะไรไม่รู้อะ
Ah, <laughs> your, uh,
<laughs>
your first time. You know, the uh,
เหมือนพวก เกย์อะเกย์
first times,
อืม
พวกเกย์
well, it's never easy. There won't exactly be uh,
เกย์ ฝรั่งเศส อะ
ใช่
fireworks, <laughs> you know? It'll be, uh,
ไว้หนุ่มไว้หนวดอะไรเลย
vaguely awkward and, uh, disappointing, you know?
อันนี้บ้าน หลังที่เองซื้อไว้มัน
You'll probably
ก็
stick the wrong thing in the wrong part, and you're gonna
ไปไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไปได้หมด ครับเราสามารถไป
finish too early, and
ไปนอนหลังไหนก็ได้เราทำภารกิจตรงไหนเราไปนอนตรงนั้นได้
you won't be able to eye contact afterwards.
อ๋อ
But, uh, but new worlds will,
มันน่าจะมี จุดมันน่าจะ มี teleport นะเกมเนี่ย
will open up. <laughs> Something will have
มันไม่มีจุด warp
อืม
changed, you know, new, uh,
มันให้เราขับรถไปอย่าง
ไม่มี
opportunities,
เดียวเลย
uh, new risks.
ใช่อะ
<laughs> And that's when you'll remember
มันมีมัน มีจุด warp อยู่แต่
old Uncle Lester was here for you.
ว่า warp ไปทำภารกิจเขาครับ
Holding your hand.
อ๋อ
ผมเข้าไปดูใน YouTube อยู่มีจุด
Guide you through it.
warp อยู่ แต่ภารกิจนี้อาจารย์จะได้เงินเยอะอยู่นะ
And you'll
ผมได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจารย์ได้ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์
feel a little creeped out. You're gonna repress it.
อืมได้ ได้
Wash it down.
ลอง
We'll never talk about it, okay?
แต่จะได้ จะได้แสนห้าเงินจะได้เยอะ
Okay? Hmm. Okay. First time. Fleeca! Woo! <laughs> It's a two-man score, right? One of you
เสียเวลาไอ้นี่ เนี่ย
Enter the bank
drives, keeps the heat off of you.
เสียเวลาไอ้อ้วนนี่แหละ
The other goes into the bank, goes to the specific safety deposit box.
มันไม่มีซับให้เราอ่านด้วยไม่ใช่ เลย
Then you get out of there, you get in that fast armored car, and you get the hell out of that place. Then once you're clean, once you got no heat on you, come see me, give me the box, you get paid.
นอน ยัง ไม่นอนด้วยเอาไว้นอน
Hmm? Okay. You know, uh, like I said, it is your first time, so, uh, don't expect too much.
เพื่อนในกลุ่มไม่ก็ชวนผม
There are, um,
เล่น อาร์ โอวี
wild,
ผมขึ้นคอนแล้วไงผมขึ้นแรงสูงสุดแล้ว
insane,
เลยเกลียดเล่น
อ๋อ
mind-blowing
ผมไม่ได้เล่นมา
ไม่ได้เล่นเลยอาร์
orgies in your future.
วี
เป็นอาทิตย์สองไอ้ปาล์มก็ชวนเล่น
<laughs> Orgies! <laughs> But, uh, <clears throat> you
ไอ้ ไอ้ปาล์มก็ขึ้นคอนแล้วขึ้นแรงสูงแรงสูงสุดแล้ว
know, we all gotta start somewhere. Good luck.
แคทล็อก โอเคมันมีอ่าทีนี้รอให้หัวหน้าห้องครับ เลือกเลือกเป็น hard ทั้งหมดเลยนะอาจารย์
โอเค
ผมกด ready แล้วนะ
อืมอืม
dealer driver เห็นไหมโอ้ผมเอ้าผมผมเป็น driver เหรอวะ ผมผมผม
เจอทั้งคู่ อ๋อใช่
ผม
อยู่ตรงขับรถ
ผมผมผมไม่อยากเป็น driver
บันเทิงอะเนี่ย
ได้อยู่
รอโหลดรอโหลดแป๊บนึง
สว่านถ้าอาจารย์ได้เจาะสว่านนะอาจารย์กดเจาะ อาร์ สอง ใช่ไหม
อืม
แล้วกดบนกดบนเฉียงเฉียงไปทางซ้ายนะอาจารย์ กดกดบนกดอนาล็อกบนแล้วก็เฉียงเฉียงไปทางซ้ายนิดๆนะครับ
อืม อ่าอ่า
ถ้า มันมันมีแค่แค่แค่สองอย่างเฉียงไปทางซ้ายกับเฉียงไปทางขวาอย่าอย่าให้เท่าเท่าอย่าให้สว่านมันแดงก็พอครับถ้าสว่านมันเริ่มแดงก็ปลดปล่อยแล้วก็กดเจาะแล้วก็เฉียงซ้ายหรือเฉียงขวามีสองอย่าง
อ๋อ
มันจะค่อยๆเจาะเข้า
โอเค modify ใช่ไหม
อืม
อ่า
มันมี ready ไหมครับเพิ่มเป็น hard เลยนะอาจารย์ครับมันจะได้เงินเยอะ
มันขึ้น modify view play อ่า keep modify มันยังไม่เห็นมี ready เลยไม่มี
มี ready อยู่นะมีมีกดลงมามันมันจะมีปุ่มให้เราให้ให้เรากดเห็นไหมกดบนกับล่างอาจารย์ อ่าได้แล้วไปละโอเค
โอเค
ผมใส่เสื้อผมใส่เสื้อแดงแล้วกัน
อ่า อ่า ready นะ
ได้ครับโอเค นี่แหละบันเทิง เฮ้ยอาจารย์เป็นอาจารย์เป็นเป็นคนเจาะสว่านวะ
บันไลอะ
เออสลับกันนะไม่ไม่เป็นไรฝึก
บันเทิงอะ
ไม่ยากครับไม่ยากแล้วก็กดกดแฮกให้อาจารย์ใช้ปุ่มธรรมดากดนะครับอาจารย์ครับ
อืม
ปุ่มเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวขวาธรรมดากดเอานะมันไม่ยากหรอกครับ เดี๋ยวผมขับรถให้มา อาจารย์เป็นคนขับก็ได้นะ
ขับไม่ได้
ไอ เออไม่ได้จริงด้วยว่ะ
ไม่ได้
ใช่เพราะว่าอาจารย์ต้องคอยแฮก ผม อ๋อได้ไหม
Okay, here we go.
โอ้ได้เว้ย
I'm excited for you.
ได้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 ไปเลย
I've got goosebumps up my arms and butterflies in my stomach and a light film of sweat on my upper lip.
ไอ้ ไอ้ไอ้ตรงนี้มันให้ขับได้อยู่แต่ว่าถ้าเราไปหน้านะเมื่อไปไป ไปเปลี่ยนรถเมื่อไรอะผมต้องเป็นคน
You know where you left the car.
ขับ
At least I hope you do. You weren't drunk and on painkillers, were you? Oh, no, that was me.
Yeah, okay, get the car, then move on to the bank.
เจเจนอนแล้วเนี่ยครับ
รอนานแล้ว นี่ก็เลยบอกเดี๋ยวเล่นเกมคนหนึ่งแป๊บนึงว่ะ
อ๋อ อืม ถึงจะเล่นเกมได้แต่ก็ขยันแกะขยันแกะเพลงนะครับผมอ่ะ
มีไม่แก้เลยก็หมอแปลงหมอแปลงเสียหมอแปลงเพิ่งส่งมามันก่อนนะ มาวะมาเช้านี่ยังไม่ได้ลองเลย
อืม จานสั่งมาจานสั่งมาสองลูกเลยไหมเผื่อ
เออแล้วก็เดี๋ยวพี่กรณ์หายอีกลูกนึงแล้วก็เอาลูกเก่าไปซ่อมสายสายมันรุดใน
แล้วก็ผม แล้วผมจะบอกว่าช่วงหน้าร้อนเด้อคีย์บอร์ดหม้อแปลงเบสเรามันจะมันจะค่อนข้างจะมีปัญหาอาจารย์มันร้อนอากาศมันร้อนต้อง
ใช่
หม้อแปลงนี่อันตรายสุดเลยครับ
โอ้นั่นโอ้โหปวดหัวเลย ถ้าไม่ได้พาราน่ะประสาทอ่ะ
โอ้
พอกินพาราเออจึงดีขึ้น
ก็คือกัน
ว่าเลยเราเอาเออกุ้งเอาเอาอะไรมาโปะหัวไปเออจึงดีขึ้น
ก็
ตอนแรกโอ้เล่นปวดหัววูบวาบวูบวาบทรมานมาก
ผมว่า เหมือนไมเกรนขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลย
มันอย่างนั้นเลยผมเหมือนกัน
บอกกุ้งว่าต่อไปต้องซื้อยาพาราอะไรไปติดติดไว้เป็นกระป๋องกระป๋อง
ที่นี่ พอผมกลับมาจากวันนั้นใช่ไหมพอพอตอนเช้าผมไปงานอาจารย์โมดผมก็ตากแดดอย่างเงี้ยกลับมาที่อาจารย์โทรหาผมแหละ
ไข่แตกเลย
I'm sending you
อ่า
ป่วยเลยครับแต่ว่าวันนั้นผมปวดหัวตั้งแต่วันนั้นแล้ว
that hacking program.
ผมผมก็
Car, you need to get on it and start breaking into their system.
ตอกพาราไปสองเม็ด ปวดหัวโอ้โหแบบมึนเลย
ต่อดีนะ
ป่วยนอนสมใช่ครับนี่แหละ ใช่อาจารย์ลองเดินไปไปขับรถดูว่าอาจารย์จะขับได้ไหม เอสอิมคุลมอ ตัวรถโคตรเท่ คุลมะ ไม่น่าได้มันให้ผมขับเนี่ยเอ้ย มันมันให้ผมขับอาจารย์อาจารย์คอยแฮกแฮกระบบนะครับกด X เริ่มแล้วก็กดแค่ปุ่มธรรมดากดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอาเนาะเอานะครับ
อืมอืมอืมได้ได้
Hacking their network. You need to establish a connection before
อ่ามันขึ้นโปรแกรมมาแล้ว กดตัวไหนกด X แล้ว
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละแล้ว กด X กด X ก่อนครับแล้วนะกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
Hacking program's cleaning up
มันจะหน่วงอาจารย์ต้องกดล่วงหน้าประมาณสัก
shots as you want,
เสี้ยวเสี้ยววิอ่ะ
อ๋อ
กดกดล่วงหน้าให้ให้มันเลี้ยวนะ
Once you walk through those doors, there's no
มันมันก็ไม่ยากนะครับกด
โอเคโอเคโอเคลองดู
ได้ได้ได้
Actually, there's no turning back right now because I've put a lot of work into this, and I'll be really, really annoyed with you if you don't go through with it.
กดง่ายๆไอ้ตอนแรกผมก็ ยากหน่อยแต่สักพักก็ เป็นครับ
You know, I'd probably refuse to speak to you for a week and then spread
ผมขับรถด้วยความระมัดระวังอะ
rumors behind your back.
โอ้ยเหี้ยนะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ยากไหม
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวก็ได้
Threaten to kill you, wouldn't it? Uh, but in the age of the internet,
เอ้ยมันให้กี่รอบเนี่ย
สามรอบครับ
humiliation is worse than death.
มันจะยากขึ้นเรื่อยๆไอ้นี่ยังไอ้นี่ยังง่ายนะเดี๋ยวเจอตอนที่เรา
Threat or like, at least a mutilation threat, said I'd, you know, cut off your nose, or I'd
ไปจอดหน้า ธนาคารแล้ว ขี่ขับออกมาน่ะ
ass for an ashtray, or do something with your
มันค่อนข้างจะยากหน่อยนึงแต่ว่ากดไปสักพักเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ได้
use your tongue. The next pair of mutes I try to help
คือ กดคือกด ปุ๊บมันจะยังไม่เลี้ยวเลยอ่ะมันจะ
crime, I'll make
ใช่ใช่หน่วงนึง
นิดนึงอ่ะ หน่วงหน่วงอยู่นิดนึงอ่ะเราก็
So, since we're actually doing this,
จำจังหวะ หน่วงนั้นไว้ครับ แล้วเราก็กดเผื่อ
I'm gonna talk you through it one last time. We've given you pump-action shotguns to take in.
โอเค
They should look intimidating enough.
คอมพิว
โอเค
You both go in, you go in hard.
อันอัน นี้ง่ายหน่อยครับ เฮ้ยผมขับรถอะไรของผมวะเนี่ย
Security cameras in the foyer.
เลี้ยว โคตรยาก
Driver, take them out as soon as you walk in the door.
Then you're on crowd control. Driller,
ถ้าเป็น Need for Speed เนี่ยพิ
when you're in the network, you'll be able to open the vault door on your phone.
วรถบังคับง่าย
Go back
ผมไป อัพความแข็งแกร่ง
room and start
strength สายตีมาแต่ผมมันไม่ใช่สายยิงด้วยนะผมผมดู status ผมรอบที่แก
เฮ้ยไม่ใช่
Part of the money I put up for this job went to getting you out clean.
strength ผมแม่งเต็ม max เนี่ย
I hired the best guy in the business to get you away from the cops.
อืม
He, uh, wasn't cheap, nor were the expenses he submitted. <laughs> But, you know, only the best. Uh, when you're out of the bank, all you gotta do is get to him and he'll get you out. You think you can manage that?
เห็นไอ้ป้ามันจะซื้อเพย์เพย์ห้าอยู่เพราะว่า
To find out.
G G T A หกอ่ะมันไม่ได้ทำให้ Play สี่หรอก
เหรอ
มันทำให้ Play ห้าอย่างเดียว <laughs> แต่แต่ตอนนี้เครื่องหาซื้อได้ทั่วไปธรรมดาเลยครับอาจารย์
เหรอ
walk walk in ไปซื้อได้เลยแต่โคราชยังไม่ยังไม่มีนะแถวภาคกลางพวกกรุงเทพชลบุรีจองออนไลน์ได้หมดเลยตอนนี้เครื่องพวกบานาน่าพวกดอลฟินพวกปาวานอ่ะละเครื่องเต็มเหลือแล้วก็เข้าไปอยู่ในอยู่ในกลุ่มอาจารย์มันขายราคาหน้าร้านเลยครับ
อ๋อเริ่มมีแล้วใช่ไหม
You at the bank? You need to wait until the driller's gotten to their network before
นั่นโคตรดีอ่ะ แต่ว่า ผมแต่ว่าผมซื้อมันก็บวกผมแค่เท่าไหร่
อืม ไม่เป็นไร
มันขอค่าน้ำมัน
any other way.
บวกมันบวกผมแค่พันเดียวแล้วมันก็ขอค่าน้ำมันรถมาสามร้อยผมก็เลยให้มัน
เอ้ยหาไอ้กูสามรอบแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
อุ้ยตายกูเอามาแม่ใจเย็นใจเย็น
เรา เราเล่นแบบ hard เราเล่นแบบ hard เลยนะอาจารย์นะตอนตอนเราใช้สว่านอ่ะมันจะยากตอนใช้สว่านนี่แหละอาจารย์ต้อง <laughs> กดอนาล็อกแล้วก็เอียงซ้ายเอียงเออเอียงซ้ายแหละแต่แต่ส่วนใหญ่มันจะเอียงซ้ายนะครับกดหน้าแล้วก็เฉียงซ้ายนิดนึงแล้วก็ใช้สว่านเจาะ
อืม โอ้โหแม่งเอ้ยยากว่ะ
ยากไหม
เออแม่งฟาวเราอ่ะ
Like I said,
<laughs> ยากเห็นไหม
move on the bank until you're in their network. Wait on the driller.
เนี่ยผมถึงธนาคารแล้วนะอาจารย์
เออไม่ได้เลยเนี่ยใจเย็นใจเย็น
ต้องใจเย็นครับอาจารย์ครับใจเย็นครับต้องค่อยแฮกไปมันบอกรอ hack to complete เนี่ย
ยากเหมือนกันเว้ย
โอ้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อเกาะเพิ่มนี่หว่าเกาะแม่งเหลืออยู่ครึ่งเดียว
โอเค
โอเค
เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย
ครบสามอันแล้วใช่ไหม
สามอันแล้ว
มันมีสามอันใช่ไหม
เออแล้วมันอะไรต่อปะเนี่ยอ๋อแฮกแล้วใช่ไหมแฮกเกอร์โอเค
เสร็จแล้วอาจารย์ ใช่ใช่มันมันแฮกเสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
พิสโอเคออกเลยไหมไป
get in the เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ขึ้น
Take out your phone and trigger the door.
โอเคอาจารย์เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอรอให้มันเปิดเองนั่นก่อน วิ่งเข้าไปจ๊อบไอ้ประตูข้างหลังเลยนะแล้วก็กดเลี้ยวขวานะครับมันจะเอาสะพานออกออกมาจอดตรงตู้เซฟ
อันนี้รอเนาะรอเนาะ
ธนาคารเสียวเข้าไป ใช่ครับรอรอให้ตู้มันเปิดก่อน ไอ้รถจิ๊บคันนี้มัน ทำไมมันจอดแปลกๆวะ มันเป็นผู้เล่นหรือเปล่าวะ
ไหน
ไปแล้วครับมันขี่ไปมันขี่ไปแล้วมันเหมือนขี่มาดูอะ
ไม่น่าไม่น่ามีนะถ้าภารกิจไม่น่ามีผู้เล่นมามากวนนะโอเค
ใช่ใช่ เออใช่ โอเคอาจารย์เดี๋ยวผมจะเข้าไป กราดยิงออกมาได้ครับใส่หน้ากากด้วยกดเลี้ยวซ้ายผมเข้าผมผมเข้าไปแล้วนะ
เนี่ยเรารอข้างนอกใช่ไหม
ใช่อาจารย์ขี่เข้าไปอาจารย์เดินเดินเข้าไปหลังตู้เลยครับ เห็นเห็นไหม เดินเข้าไปข้างหลังเลยเห็นไหม
โอเคหลังละ
แล้ว แล้วก็ กดเลี้ยวขวาครับมันมันแค่สว่านเจาะ
ไหนว่าตู้มันวะ
ข้างไปไปไปจารย์เดินเดินหน้าไปอีกครับอันนั้นแหละเห็นไหม
โอเค
กดกดยังครับ
อ๋อโอเคเจอเปิดแล้วก็แล้วก็แล้ว ใจเย็นใจเย็น
แล้วก็กด
กดอ่า
อาร์ สอง กด R R กด R สองแล้วกดหน้ากด R หน้าหลอกซ้ายเลื่อนไปเลื่อนไปข้างหน้าครับ
กด
Keep going. We need that box.
มันสว่านมันแดง
สว่านแดงก็ก็ปล่อยครับปล่อย
กดปล่อยกดปล่อยใช่ไหมไม่ต้องกดชาแช่ไหม
ใช่ครับกดหน้าแล้วก็เยื้องเยื้องซ้ายหน่อยครับอาจารย์ ได้ไหมมันอาจารย์เจาะเจาะเข้าไหมครับ
ไม่เข้าว่ะ กดกดปล่อยกดปล่อยนะสว่าน
ก็อาจารย์กดกดหน้าไหมกด
กดหน้าด้วยเนี่ย
กดอันหน้าหลอกกดหน้าแล้วก็
อ่า
เบี่ยงเบี่ยงซ้ายนิดนิดนิด
กดบนน่ะ กดบนน่ะนะ
ใช่ใช่ครับกดบนแล้วก็เบี่ยงซ้ายนิดนึงครับ
เฮ้ยมันไม่เข้าว่ะ
เข้า มันเข้าอย่างนั้นอาจารย์ อาจารย์ลอง กดกดบนเอียงซ้ายเอียงเอียงขวาให้มันเจาะเข้าครับ ต้องกดบนค้างอาจารย์กดบนค้างแล้วก็เอียงเอียงซ้ายนิดนิดน่ะ
อืมอืมอืมลองดูลองดู
มันจะมีเวลาจำมันจะมีเวลาจำกัดอยู่นะอาจารย์นะ
เออเออ
<laughs>
เจาะไม่เข้าว่ะอะไรวะ
เข้าไหมเข้าไหม สว่านแดงสว่านแดงไหมครับอาจารย์
หัวมันแดงๆอ่ะ
ก็อาจารย์กดบนค้างใช่ไหมกดบนแล้วก็เอียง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 กดเอียงซ้ายสักนิดนึงครับ
เออ เออเออ
กดเอียงซ้ายสักนิดนึงแล้วอาจารย์ก็ จดจ่อจ่อปล่อยจ่อปล่อยจ่อปล่อยอ่ะ
เออสว่างเออสว่างมันเริ่มดำแล้วเว้ย
อืมเริ่มเริ่มดันเข้าแล้วใช่ไหม เข้ายังครับอาจารย์
ยังยังยัง พยายามอยู่พยายามอยู่
ดันแกนอนาล็อกทางฝั่งซ้ายแล้วกด อาร์ สองอ่ะ
อ่า
ผมของผมคุมเชิงอยู่ข้างนอกมันก็เริ่มยากแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ไม่เข้าสักอันเลยว่ะแต่มัน
I don't want to get shot! This ain't cool!
แป๊บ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 พยายามอยู่
I should be at work. I get it. I do not like this!
หาไปเปล่าวะ
อืม กดได้ไหมอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลัง
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวรอเราแป๊บนึงเลย
This would be the worst way to die. Why is it always me?
โอ้โหแม่งดอกสว่านแดงไป
แดงแดงแดงแล้วไม่เป็นไรครับแดงแล้วก็ปล่อยแล้วก็จ่อใหม่ครับอาจารย์ปล่อยให้มันแดงเลยแล้วก็ปล่อยแล้วก็จ่อใหม่เจาะแล้วกดหน้าดัน แล้วกดเฉียงเฉียงหน่อย กดค้างนะกดหน้าค้างแล้วก็เฉียงนิดเดียวครับอาจารย์กดเฉียงเฉียงไปประมาณสัก สักสองสามเซนได้อะ มัน มันมันจะเข้าพื้นพื้นเลยแหละ ขีดขีดขีดเหลืองผมเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะเนี่ย
นะ
ใช่ครับมันจะลดลงเรื่อยๆอ่ะถ้าเรา
ชิบหายแล้ว
แต่ว่าผมก็พยายามจะใช้ปืนยิงขู่มัน ไม่ให้มันกดไอ้ไอ้สัญญาณเรียกเรียกตำรวจมา
Please, I don't want to get shot.
อืม มันจะอาศัยช่วงที่ผมไอ้รี reload ลูกปืนเนี่ยกด ผมต้อง ต้องยิงขู่ไว้
เฮ้ยเริ่มเข้าแล้วหนึ่งแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ
เออนั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละอาจารย์ถ้าเริ่มเข้าแล้วอาจารย์ก็กดเหมือนเดิมอ่ะ จำจ
แป๊บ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 เข้าเข้าแล้วดอกหนึ่งเข้าดอกหนึ่งแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ
ำโอเคโอเค เหมือนเดิมครับกดให้เหมือนเดิม
ขู่มันขู่มันขู่มัน
นี่มันครึ่งหลอดเลยนะอาจารย์ครึ่งหลอดแล้วนะ
สองแล้ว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 แป๊บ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 
โอเคโอเคเห็นไหมอาจารย์เริ่มได้แล้วเห็นไหมพอพอจับจุด
เออเออได้แล้วได้แล้ว แป๊บแป๊บแป๊บอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันอีกอันนึง
กดไอ้ กดจอดแล้วก็เฉียงดันแค่นิดเดียวใช่ไหม
เออดันดันค้างไว้อยู่
ดันดันค้างเราก็เลี้ยวซ้ายนิดเดียว
แป๊บแป๊บแป๊บอีกสองอันสองอัน อันครึ่งอันครึ่ง
โอเค โอเค
เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ
ขีดขีดมันจะ ขีดมันจะลดเร็วขีดไอ้สีเหลืองของผมอะ
เฮ้ยทำไมอันนี้มันเข้ายากวะ
ลองลองดันเหมือนเดิมไหม
โอเคโอเคโอเคดันโอเคดันรอเดี๋ยวแป๊บนึง
เอออย่านะอย่านะอย่านะ ยิงขู่แม่ง ได้ไหมได้ไหมเวลานานแล้วมั้งเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่ได้โบนัสนะ <laughs> อี อ่ายิงผมยิงขู่มันอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บนี่อันอันนี้อันครึ่งเนี่ยมันยากว่ะ
โอ้เกือบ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  อืม
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ่ะ
จะจะทะลุอะไรไหม
ซ้ายเนาะเอียงซ้ายนิดนึง
อย่างนิดเดียวครับแล้วก็กดกดค้างไว้ เอ้ยเอ้ย อย่าอย่า ขีดที่ขีดสีเหลืองผมมันลดเร็วมากเลยมันปึ๊บเราเราต้องยิงขู่มันไม่ให้มันกด
แป๊บนึงดอกมันดำดอกมันไม่ดำ โอเค
โอ้โหเกือบลดแม่งลดโคตรเร็ว มันยิ่งยิ่งเวลานานมันยิ่งลดลดเร็วครับ
โอ้โห แม่งเอ้ยจอยากที่เป่งเลยวะ
ยังไงอาจารย์เป็นไงยากไหม
ยากยากยาก
<laughs> แต่ผมชินแล้วไงผมเข้าไปจอดแค่ปื๊ดเดียวได้เลย เดี๋ยวถ้าเล่นบ่อยๆเดี๋ยวเรารู้ครับว่าเราจะหมุนแกนอนาล็อกขนาดไหนแล้วก็
เนี่ยมันดอกดอกมันแดงดอกมันแดง
ใช่
ต้องรอให้มันดำก่อนใช่ไหมค่อยเจาะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใกล้ละใกล้ละนิดเดียวเอออีกอันนึงอันนึงหนึ่งไปใจเย็นใจเย็น ถ่วงไม่ยิงไหมยิงขู่ไหมยิงขู่มันไว้
อืมผมผมยิงขู่มันอยู่ครับ
โอ้โหแม่งยากว่ะ
แต่ว่าถ้าเผลอปุ๊บถ้าขีดมันลดลงคือต้องรีบต้องรีบยิงขู่อะ
นะ ซ้ายนิดนึง อีกอันเดียวนี่นะมัน
กับแม่ง
หาเอ้ย เออแม่งตะโกนกระจุยอะไรข้างนอก
มันต้องยิงขู่อะขีดมันลงเร็วมากอะ ขีดเหลืองมันลงเร็วมากดูดิไม่ต้องยิง
ดอกมันแดง
ถ้ายิงมันก็ไม่ได้ด้วยถ้ายิงมันแบบ game over
อืม
ได้ยังจ้า
อีกอันเดียวอีกอันหนึ่งอ่ะแม่งเอ้ยเดี๋ยวนะ ดอกมันแดงเดี๋ยวแป๊บเดียว ซ้ายนิดเดียว
เออ ต้องกดซ้ายกับบนบนให้มันค้างๆนะครับ
อีกอันเดียว อ่า อ่าอ่า
ค้างแล้วก็จ่อเลย
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม เนี่ยดอกมันแดงแป๊บเดียว
จานต้องจานจานต้องกดสสว่านให้มันให้ให้สว่านมันติดก่อนนะครับติดปุ๊บ ปื๊ดแล้วก็จานกดบนแล้วก็เฉียงกดกดดันหน้าก่อนดันดันหน้าแล้วก็เฉียงมันถึงจะจ่อเข้าครับ โอ้โหรถโคตรเร็ว
กดก่อน
ใส่ให้สว่านหมุนก่อนวิ่งก่อนปื๊ดพอถึงปั๊บกดดันแล้วก็กดเฉียง
อ๋อกดก่อนกดให้มันหมุนก่อนเนาะ
ใช่ครับ
กดให้มันหมุนแล้วก็ดันขึ้นใช่ไหม
ดันพอดันขึ้นให้มันมันมันถูกเหล็กปุ๊บแล้วจานก็กดเฉียง กดเฉียงนิดนิดนึงอ่ะกดดันเฉียงอ่ะ
ไอ้กายแล้วอันเดีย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 ว ขอขอสองนาทีสองนาที
<laughs>
เชี่ยเอ้ยยากชิบเป่งเลยว่ะ
เนี่ย ยากครับนี่แหละ ความมันอยู่ตรงนี้แหละ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
โอเค แต่ไอ้หมิงมันยังไม่เคยเล่นภารกิจนี้นะ
อืม
ไอ้หมิงอ่ะเพราะว่ามันยังไม่ซื้ออพาร์ตเมนต์มันยังไม่ทำไฮไม่ทำอะไรเลยผมชวนจอยเล่นภารกิจธรรมดา
เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคเ
โอเค จำวิ่งออกมาก่อนเลยมั้ย
ดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังเอาตังค์กำลังเอาตังค์
โอเควิ่งวิ่งออกมาปุ๊บเดี๋ยวผมจะโอเคผมวิ่งไปสตาร์ทรถรอนะ เอาเลยจ้ามาเลย
ไหนวะฝั่งไหนวะ
เดี๋ยวจ้าเร็วจ้าเร็วจ้าเร็วเร็วผมโดนยิงอยู่อ๋อ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นรถไหมเร็ว
ออกมาแล้ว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 
จ้า วิ่งมาเร็ววิ่งเร็วขึ้นรถเร็ว สวดสวดกดสามเหลี่ยมโอเค
ไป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 
โอเค โอ้โห
ผมไม่ไม่ตอนแรกหนึ่งไม่บอกไงว่าให้ให้กดให้กดสว่านหมุนก่อนแล้วก็ค่อยดันขึ้นไง
ยากไหมเจาะ อืม
นี่เราดันขึ้นแช่แล้วเราถึงหมุนไง
ใช่ครับต้อง ไม่มันจะไม่มีแรงไงถ้าอย่างนั้นนะ
อ่า
ต้อง ต้องกดสว่านหมุนก่อน
ให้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 สว่านมันทำงานก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
Getaway guy waiting for you on Zancudo Bridge. He's got a
ให้สว่านมันทำงานแล้วเราก็ค่อยกด
ค่อยดันขึ้นแล้วก็พอดันขึ้นปุ๊บก็เอาหักออกซ้ายหน่อยนึง
บนใช่ครับ ใช่ซ้ายหน่อยหน่อยหน่อยนึง เป็นไงให้คนขับรถไม่ค่อยเก่งมาขับรถ
เฮ้ยได้สบายเลย
แต่รถแต่แต่รถคันนี้มันดีครับมันเลี้ยวมันอะไรมัน ยังไง
เหมือนจะเป็นมิตซูแลนเซอร์ อี เอ็กซ์
ใช่ไหม ผมไม่รู้รุ่นครับ จบภารจบภารกิจนี้แล้วอาจารย์ก็นอนใช่ไหมครับเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวขอนอนก่อนละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันหนึ่ง
โอเคโอเค ได้ได้ได้ ได้ครับ ผมก็จะได้ไป
อุตส่าห์เสียเวลามานั่งสอนกัน
ไลฟ์เล่นกันหลายๆคนสนุกดีครับ
<laughs> เออ เออเออเออ
โอเคเรียบร้อย เลเวลผมน่าจะสิบเก้าแล้วแหละ
โอเค จบสิ้นภารกิจอ่าได้ถ้วยอ่าโอเค
โอเคเลย ลอยปาล์มมันมีมีเงินซื้อเรือดำน้ำก่อนมัน